ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ การลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ต้องใช้บัญชีธนาคารไหนบ้าง อันนี้เป็นคำถามที่สตังค์ได้รับมาจากคุณผู้ชมนะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าไม่มีผลกับการได้รับเงินนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้บัญชีแบงก์ไหนก็ตาม เขาดูแค่ว่ารายได้ของคุณเกิน เจ็ดหมื่น ต่อเดือนไหม หรือบัญชีเงินฝากนะครับ ทุกธนาคารว่าจะเป็นธนาคารอะไรก็ได้ ถ้ามารวมกันแล้วต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท รวมถึงใครที่มีบัญชีร่วมนะครับ บัญชีชื่อร่วมก็ต้องหาร แล้วก็เอามารวมเฉพาะในส่วนของคุณเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ไหน ก็ต้องเอามารวม ต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท ดังนั้นไม่ว่าคุณจะใช้บัญชีธนาคารไหนก็ตาม ก็มีโอกาสได้รับเงิน ถ้าเงินไม่เกินในส่วนที่เขากำหนดนั่นเอง และจะต้องอายุ สิบหก ปีขึ้นไปด้วยนะครับ นี่คือ สาม เกณฑ์ที่จะได้รับเงินดิจิทัล คุณผู้ชมถามมาสตังค์ตอบชัด ใครมีคำถามอะไรนอกจากนี้คอมเมนต์มาใต้ล่างเดี๋ยวจะไปตามข่าวให้เนาะ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ